ก็กราบสวัสดี user ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับการเปิดกล่องอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง หลายหลายกล่องอยู่ เริ่มมาที่กล่องนี้เลย ที่ได้จากการเล่น แลกซื้อมา ก็เปิดเลยกันครับ ตึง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  เอาถือว่าใช้ได้อยู่ ตึงตึง เอาโห สุดยอดครับ สุดยอด อื้อหือ วันนี้ดวงดีเว้ย โอ้โห มันไม่เจ๊งเลยนะเนี่ยเปิดสวยๆทุกอันเลย โอ้โห โอ้โห ปิดท้ายด้วยอันนี้ก็กระจายไปดิ ต่อด้วย เอากุญแจทองทีหลังกัน เอาสีม่วงก่อน เปิดเลยสีม่วง อยากได้ของดีๆบ้าง เอ้าโห มาถึงก็ได้ดีหน่อยเว้ย นักเตะสักหนึ่งตัวอะไรอย่างงี้ เอามาทำไมนะฮะโถจำลองลีกเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ มีคนถาม อัพคลิปทำไม เรื่องกู กูอยากอัพ โอเคไหม ของฟรี ของฟรีแล้วไงอะ ของฟรีก็อัพคลิปได้ เขาไม่ได้ห้ามไหม เขาไม่ได้ห้ามคลิปนี่ เนอะ ใช่ไหม เขาเลยอยากอัพอะ เอ้ย เอานี้ด้วย เงิน เงิน กุญแจเงิน กุญแจเงิน โอ้โห โอ้โห วันนี้มาดวงดีเว้ย ไปเลย เปิดต่อ เปิดต่อ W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  ขอเงินไหม โอ้โห ขอเงินให้เงินเว้ย ขอนักเตะ 50 WC ไม่ได้ หมดแล้ว เราไปก็ไปที่ กุญแจเงิน เอ้ย กุญแจทองกัน เปิดทีละอันเลยกัน เอ้ย ลุ้นขี้แตกแล้ว เอามาทำไมอ่ะ เอ้ย5 ล้านไหม5 ล้านไป5 ล้าน5 ล้านไหม5 ล้านไหม50มาแทนไอ้สัส5 ล้าน500ก็ได้เอ้ย50ก็ได้50ก็ได้ ให้มา120,000เล่เลย ก็หมดยังวะ ตึ๊ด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 หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปใหม่ๆลงทุกวันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ